สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ นัทณัฐพลจุลสอนที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดพุทธมณฑลสายสามนะครับ by ผู้จัดการซันนี่ครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่โชว์รูมใหม่ของผมนะครับ ก็ได้ปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มารีวิวรถคันแรกเลยนะฮะที่รีวิวที่นี่นะครับผม และผมจะพาทุกคนนะครับมาชมรถที่ผมแต่งให้ลูกค้านะครับจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ก่อนที่จะไปชมนะฮะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปชมกันเลยครับผม ด้านนี้เลยฮะ Ford Ranger Wildtrak นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัว หก speed นะครับขับ สอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะครับผมนี่ฮะจัดเต็มเลยครับกับชุดแต่งที่ยอดฮิตที่สุดตลอดกาลนะครับกระบะของเรานะครับคันนี้ใส่อะไรบ้างนะครับ ไปไล่กันเลยนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นสกู๊ปนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นรูปม้านะครับแล้วก็ใส่เป็นสีเทาดำให้เข้ากับตัวรถนั่นเองนะครับมีความโดดเด่นนะครับสวยงามอยู่แล้วนะครับกับกับทรงนี้นะครับแล้วก็กระจังหน้าครับตรงนี้นะครับลูกค้าเลือกให้เป็นกระจังหน้า Mustang นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับก็คือสไตล์แบบโฉมแบบดุดันนะครับพร้อมกับตัวไฟนะครับตัวนี้นะครับจะมีไฟสามจุดนะครับที่เป็นสีส้มนะครับมากับตัวกระจังด้วยสวยงามนะฮะตัวนี้ลงตัวนะครับชุดครอบนะครับเรามีครอบให้รอบคันนะครับครอบไฟหน้านะครับก็มีนะครับและไฮไลท์นะฮะตัวนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับเราเลือกใส่เป็นกันชนนะครับที่เป็นของ HAMER นะครับตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาก็จะมีไฟนะครับ daytime มาให้นะครับตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็จะมีตัวห่วงแดงมาให้นะครับตัวนี้ลงตัวมากๆเลยนะครับผม อ่าไปชมด้านข้างกันครับผม ไงฮะด้านข้างหล่อเลยนะครับผมสเปคนี้ทรงนี้นะครับต้องบอกว่าสุดแล้วนะครับผม ไล่กันเลยนะฮะตัวนี้เราจะมีคิ้วล้อคิ้วล้อเรามีให้เลือกหลายแบบนะครับตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อแบบกงจักรนะครับผมอ่าจะมีความหนานะครับตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผมส่วนตัวล้อแม็กยางนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกลายได้นะครับว่าชอบลายไหนนะครับเรามีลายให้ลูกค้าได้เลือกเลยล้อแม็กจะเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะครับแล้วก็ยางที่เราเลือกใส่เนี่ยจะเป็นเบอร์ สามสิบสามนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยเราเลือกใส่เป็นปีกนกนะครับผมอ่าที่เป็นของตัวนายโยงนะครับตัวนี้นะครับก็ได้จุดเด่นในเรื่องของการตกแต่งออฟโรดอยู่แล้วนะครับคันนี้ยกสามนิ้วนะครับผม ด้านข้างครับก็จะมีชุดครอบรอบคันมีให้ครบหมดนะครับผมคิ้วกันศาสตร์นะครับแล้วก็ไฮไลท์คันนี้เลยก็จะเป็นบันไดข้างนะครับเป็นของ HAMER นะครับบันไดข้างตัวนี้ก็จัดว่าเป็นจุดเด่นนะครับในการแต่งสไตล์ชุดแต่งเหล็กนั่นเองนะครับผมเป็นตัวสินค้าขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังครับตัวนี้นะครับก็แต่งนะครับให้ดูมีความโฉบเฉี่ยวสปอร์ตนะครับผม roll bar ตัวนี้เราเลือกใส่เป็น Outlander เป็นตัว New เลยนะครับตัวใหม่เลยนะครับผมจะมี สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับสติกเกอร์ตัวนี้เราติดเพิ่มให้ลูกค้านะครับตัวนี้เป็นของ Raptor นะครับมีทั้งข้อฝาถังน้ำมันคิ้วล้อนะครับผม ด้านท้ายนะครับชุดแต่งเหล็กก็เหมือนกันครับด้านท้ายเนี่ยเรามีใส่ในเรื่องของตัวฝาครอบนะครับที่เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวนี้ก็เลือกเป็นดำเงาดำด้านได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของกันชนนะครับตัวนี้จะเป็นของ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับตัวนี้เป็นกันชนเหล็กนะครับแล้วก็เวลาถอยเนี่ยก็จะมีไฟถอยมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับผม ก็คันนี้นะครับราคานะครับอ่าหนึ่งล้านหกหมื่นสี่พันบาทนะครับเป็น Ford Ranger Wildtrak นะครับหก สปีดขับสองนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจไม่ว่าจะเป็นกระบะ Ranger นะครับหรือจะเป็น Everest นะครับผมเรามีชุดแต่งให้ลูกค้าได้เลือกหลายแบบนะครับสามารถกดเข้ามาตามลิงก์เพจที่อยู่ด้านล่างนะครับหรือโทรสอบถามได้เลยนะครับผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับแล้ววันนี้ผมนะครับต้องนำรถคันนี้นะครับเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าและเดี๋ยวเราจะมาชมคันต่อไปนะครับผมว่าเราจะแต่งรถอะไรให้กับคุณผู้ชมได้ได้ชมกันเองนะครับผมก็ขอขอบคุณนะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ